วันนี้เดี๋ยวต้องดูครับวันนี้พลิกไปพลิกมา3คู่แล้วเดี๋ยวมาดูคู่เอกว่าจะพลิกไปพลิกมาอีก1คู่หรือเปล่าครับพี่นก
ติดตามนะครับใครชอบเก๋าเกมต้องลุ้นยอดพจน์ครับจากบุรีรัมย์ใครชอบสดสดซ่าซ่าก็ต้องลุ้นมวยพระเอก บ้ามวยครับหรือว่าพระเอกรักมวยครับพี่ป๊อปพลรัตน์รอดรักษาครับ สร้างเพชรไทยแลนด์ขึ้นมาครับตอนนี้ ดูดีๆครับคู่นี้ ลุ้นกันต่อครับเดินขยับเร็วแล้วครับเพชรไทยแลนด์
โอ้ย
ลูกศิษย์ของพี่ป๊อปพลรัตน์ลุยแล้วไม่ลุยไม่ได้นะครับ ไปยืนหายใจทิ้งนี่ครับเหลี่ยมตัวมันสมองประสบการณ์ของยอดพจน์นี่ระดับแถวหน้าคุณจะมีโอ้โหเจอถอกศอกซัดเข้าไปครับ
มาถึงตัวตลอดอยู่ที่รุ่นพี่อุ้ยศอกดัก นี่ครับมาลูกเหลี่ยมลูกเก๋ามายังช่วยได้อยู่ครับพี่นก
แม่ประเภทซ้ายไฉไลอยู่แล้วครับยอดพจน์ เอาครับ ไม่สนครับเพชรไทยแลนด์ ยอดพจน์ดังนั้นเพชรไทยแลนด์ยังไม่เท่าไหร่คุณสมิงขาวแต่ว่าตอนนี้ตีเทียบขึ้นมาแล้วตีเทียบขึ้นมาแล้วเอาเหน็บไปเรื่อยครับอาศัยชนอาศัยชน
อ้าว โอ้รุ่นน้องไม่กลัวแล้วอ้าวซ้ายไปสวย เสียบไปเพหมดยกหมดยกอย่าเพิ่งพอ อ้าวเสียบไปอ้าวมาดูยอดพจน์ก่อนยกสี่โอ้เทกระจาดแล้วเทโอ้
โอ้โห
เททีเดียวยังไม่ไปไหน
โอ้โหนี่ครับมาสถานการณ์มันคลู่ขี้พลิกไปพลิกมาโอ้โหนี่ครับมายอดพลเสียบเอ้ามาน้ำเงินเพชรไทยแลนด์เสียบโอ้โหนี่ครับมา เก๋ากับสดเก๋ากับสดตอนนี้ยังคู่ขี้อยู่เลยครับ
ลูกกระตกลูกกระชากเป็นตัวช่วยนะครับครับ ต้องเดินให้สุดครับทางด้านของเพชรไทยแลนด์ แต่งตัวให้เร็วยกให้เร็ว ไม่ต้องคิดเยอะแล้วคุณสมิงขาว คิดเยอะคิดมากนี่ไม่ได้ครับ
เอา ชนอย่างเดียวอ่ะ เอาลุยดับเครื่องชน
ยังไม่เห็นเลือดโอ้ยแต่ว่าคู่สองคู่อองซานกับยางดำเห็นเลือดเอ้าศอก เอ้า ทำได้ดีเหมือนกันนะครับศอกของยอดพจน์เอ้าโหนี่ครับแหมแก ลักไก่ตีศอกเลย
ชกไปยิ้มไปครับยอดพจน์เอาครับ เพชรไทยแลนด์ไม่ยิ้มด้วยแล้วครับ ไม่ยิ้มด้วยจะฟัดพี่ให้อยู่ครับอยู่ไม่อยู่คุณสมิงขาวครับ
มาลุ้นกันต่อย่องไปโอ้ขวาสวยเพชรไทยแลนด์ไหนกระตุกมายอดพจน์เอาเสียบมาเพชรไทยแลนด์โอ้เสียบราคาด้วยเอ้า1-2แล้วแทงโอ้ลูกนี้สวยนะครับของยอดพจน์เอ้า ต้องแม่หมดยกซะก่อนหมดยกหมดยก
เดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับยกสุดท้าย อะไรก็เป็นไปได้หมดครับหมัดมวยไม่สิ้นเสียงระฆังดูหนังตัวอย่างเมื่อสักครู่ครับยางดำพุ่มพันม่วงครับ โอ้โหสู้จนวินาทีสุดท้าย เหวี่ยงศอกเป้งเดียว <laughs> สมิงขาวโอ้โหตลาดหลักทรัพย์วุ่นวายเลยครับ
บนเวทีแม่ก็ชกถูกหลักกันเดินเลยนะครับ อาศัยเด็กกว่า19เองอ่ะไฟแดง31พอใช้แรงเยอะๆแล้วเนี่ยอาจจะป้อแป้ได้อ้าว ต้องลุ้นชนอย่างเดียว
โอ้โหดูเด็กดื้อเด็กดื้อเด็กดื้อเดินเข้าไปเดินเข้าไปเอ้ายอดพจน์มามีศอกมาเดี๋ยวดูศอกพลิกเกมได้ไหมโอ้ยตอนนี้กรรมการแยกก่อนครับ
ล็อกในเหนียวแน่นนะครับทางด้านของเพชรไทยแลนด์ เหนียวหนึบเลยครับดูครับตั้งการ์ดเข้าไปพุ่งเข้าไปครับล็อกเล่นเวลาฆ่าเวลาไปเรื่อยครับ พัวนัวพัวพันครับมัดหัวมัดท้ายรุ่นพี่เอาไว้ครับ ครับ ทิ้งการ์ดแตะนวมเลยครับโอ้ยเป่าปากครับยอดพจน์ โอ้โหยอมแล้วครับคุณสมิงขาวแตะนว้ม
โอ
MOU เรียบร้อย
แตะเลยอ่ะเดี๋ยว
ลงสนธิสัญญาเรียบร้อยครับ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเหลือนาทีนึง
โอ้โหเจอน้องเหนียวเหนียวเข้าไปนี่หายใจไม่ทันครับนี่แค่ช่วงถ่ายทอดสดคู่4คู่แรกครับ
โอ้โห หมดยกสุดท้ายนะครับรอสักครู่หนึ่ง กรรมการผู้ว่าบนเวทีนะครับรับใบคะแนนจาก3มุมเรียบร้อยแล้วกันน้ำเงินนะครับวันนี้เพชรไทยแลนด์เป็นฝ่ายชนะยอดพจน์นอนุวัฒน์ยิมนะครับ
ครับโอ้โหวันนี้ต้องยอมรับเลยครับ4คู่มวยมันวันศุกร์ของเรานี่สุดมันเลยครับ